สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy Birdy คลิงวันครับวันนี้จะมารีวิววิดีโอ CD คาราโอเกะหรือ VCD คาราโอเกะ เพลงรักเพลงละคร แล้วก็รุจศุภรุจอัลบั้มชุดแรกนะครับ ขอเริ่มจากเพลงรักเพลงละครของค่ายเอ็กแซกก่อนนะครับ อันนี้คือเพลงรักเพลงละครครับ เป็นอัลบั้มรวมเพลงละครช่อง7เอ้ยขออภัยครับ รวมเพลงละคร Exact นะครับ หน้าปกจะมีละครต่างๆ มี ตาสิ้นดินฟ้าทาสรักทรนง มายาพิศวาสอธิษฐานรัก เรือเสน่หาสงครามนางฟ้า แล้วก็ บ้านเราจงเจริญครับ มุมซ้ายมีคำว่าคาราโอเกะภาษาไทย มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะรูปไม้หัวตัวเคพื้นหลังสีส้มครับ จะมีชื่ออัลบั้มว่าเพลงรักเพลงละครอัลบั้มรวมเพลงละครของค่าย Exact นะครับ มีโลโก้ VCD คาราโอเกะคาราโอเกะ for Commercial ตึกสามสีหงคาราโอเกะบ้านสีเขียว โลโก้ PBC Playback Control นะครับ มีโลโก้ Exact GM Grammy โลโก้ตัว G 155 บาท NGA นะครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สามปกเขียนว่าอัลบั้มรวมเพลงละคร Exact เพลงรักเพลงละคร เลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่าย เลขรหัสแผ่นของ Exact นะครับ มีคำว่า VCD คาราโอเกะนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็มีรายชื่อเพลงทั้งหมด 11 เพลงครับ แล้วก็มีมาจากละครอะไรครับ แล้วก็มีริงโทน full song แล้วก็ Calling Melody เสียงรอสายนะครับ อันนี้ชื่อละคร เหมือนเดิมทั้ง 7 เรื่องนะครับ The Official Website www.gmember.com แล้วก็เว็บไซต์ gmember.com แล้วมี copyright stamp นะครับ copyright stamp notice นะครับ เว็บไซต์ daraoke.com สนุกร้อนสนุกเต้นโชว์ลีลาเด่นๆในโลกออนไลน์นะครับ ส่งลิขสิทธิ์มีนาคม ปี 2551 นะครับ รหัสแผ่นของ Exact นะครับ ความยาว 45 นาที Impact 1 Casualty Power Color Compact Digital Video สามารถเล่นได้บ้าง เว็บไซต์ gmgrammy.com และ gmember นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ Exact และ GM Grammy ส่วน Exact ปัจจุบันเป็น One Music นะครับ จัดจำหน่ายโดย GM Grammy และที่อยู่บริษัทและผู้ผลิตด้วยนะครับ VCD เพลงไทยผลิต 18 กุมภาพันธ์ 2551 วันจำหน่าย 11 มีนาคม 2551 วิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวน 11 เพลงครับ มีบาร์โค้ดครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า VC คาราโอเกะเพลงรักเพลงละคร บริษัท GM Grammy จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินแต่ละจางไปหน่อยครับกท.00679/51 ผู้รองสำเนานะครับ รูปตัวแผ่นจะเป็นสีขาวนะครับ เพลงรักเพลงละคร มันเป็นโลโก้อัลบั้มครับ มีโลโก้ VC Karaoke Karaoke for Commercial Home Karaoke ครับ มีโลโก้ Exact GM Grammy ครับ GM Grammy เป็นปัจจุบัน J Music ครับ Exact ก็เป็นปัจจุบันเป็น One Music นะครับ Compact Digital Video NGA นะครับ เลขรหัสไปกับเลขใบอนุญาตจะมีขั้นท่านสามารถไปแพร่สิ่งไปภาพได้ แล้วก็มี Copyright Stamp Notice ครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีชื่ออัลบั้มนะครับ เพลงรักเพลงละครนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยนะครับ ข้างบนเป็นเครดิตใครทำอะไรบ้างนะครับ โปรดิวเซอร์ใครนะครับ Exclusive Producer นะครับ แล้วก็มีลิงโทนเหมือนปกหลังนะครับ เพิ่มเติมมีวิธีการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้วิธีใช้บ้านสีเขียวตึกสามสี แล้วก็มีท่านสามารถไปแพร่สิ่งแพร่ภาพได้เดิมบกำหนดโทษตามกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่ตรงนี้ไม่มีอะไรมีแค่ชื่อเพลงรักเพลงละครนะครับรวมเพลง ละคร Exact นะครับ อันนี้มีรายชื่อเพลงทั้งหมด 11 เพลงว่าศิลปินมาจากละครอะไรโปรดิวเซอร์คำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครนะครับ ข้างล่างมี www.exact.co.th นะครับ ออกไปไม่โฟกัส โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ แผ่นต่อไปจะเป็น รุจศุภรุจเป็นอัลบั้มชุดแรกนะครับ หน้าปกจะมีพี่รุจศุภรุจถ่ายปกและพื้นหลังสีชมพูนะครับ แล้วมีโลโก้อัลบั้มโลโก้รุจชุดแรกนะครับ มุมซ้ายมีคำว่าอัลบั้มรุจนะครับภาษาไทย มุมขวาก็เหมือนเดิม VC เขาเกะ รูปไม้สลักตัวเค อยู่หัวตัวเคพื้นหลังสีส้มครับ เหมือนเดิมครับโลโก้ VCD คาราโอเกะ คาราโอเกะ Professional คาราโอเกะ PVC นะครับ เพิ่มเติมมีโลโก้ครบรอบ 25 ปีเจนแกรมมี่รูปยิ้มนะครับ Exact ตัว G MGA 155 บาทนะครับ ตรงนี้เขียนว่า VC คาราโอเกะไทยอังกฤษเหมือนเดิม สันปกก็มีคำว่ารุจโลโก้อัลบั้มนะครับ และมีเลขรหัสแผ่นของ Exact เดือนปีที่จำหน่ายนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกมีพี่รุจนะครับพี่รุจศุภรุจนะครับ และมีรายชื่อเพลงทั้งหมด 12 เพลงนะครับ เว็บไซต์ G Member เหมือนเดิมนะครับ www.exact.co.th นะครับเดี๋ยว .th ครับ โหลดเพลงเราสายเป็นเพลงลิงโทนของอัลบั้มนี้ โทรดอกจัน4969กดรหัสอัลบั้ม09นะครับนาทีละ5 บาทไม่รวมค่าดาวน์โหลดนะครับ สงวนลิขสิทธิ์กรกฎาคม 2552 แล้วก็ความยาว 55 นาทีนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ก็บอกไว้แล้วในแผ่นก่อนหน้านะครับ ผลิต 21 มิถุนายน 2552 วางจำหน่าย 14 กรกฎาคม 2552 วิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวน 12 เพลงบาร์โค้ดครับใบอนุญาตจะเขียนว่า VCD Karaoke รุสบริษัทจีนแกรมมี่จำกัดมหาชนอนุญาตกรุงเทพสีน้ำเงินเหมือนเดิมกท.01681/52ผู้ลองสำเนาครับ ตัวแผ่นจะเป็นอย่างนี้ครับรุดนะเป็นชื่อโลโก้อัลบั้มนะครับ มี Compact Digital Video MGA นะครับ Exact GM Grammy และมีคำภาษาอังกฤษเลขรหัสเป็นกับเลขใบอนุญาตโลโก้ VC Karaoke Karaoke Official Home Karaoke PBC นะครับ Playback Control นะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีแค่รุดโลโก้รุดเฉยๆนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยนะครับแต่มีรอยบ้างหน่อยครับ สามารถฟังได้ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นรูปพี่รุจนะครับ เป็นถ่ายปกนะครับ แล้วก็มีเคแล้วก็ Exclusive Producer ใครนะครับ ครับ อันนี้รูปสุภรุจนะครับ ตรงนี้คือรายชื่อเพลงทั้งหมด 12 เพลงว่าโปรดิวเซอร์ใครคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใคร ใครทำดนตรีอะไรบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จบกันแล้วก็จบกันไปแล้วกับการรีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะเพลงรักเพลงละครแล้วก็รุดชุดแรกนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ